นักสำรวจนักสำรวจตำรวจหน่วยรักษาการอยู่ไหนหมด ช่วยด้วยครับช่วยด้วยไททันบกมันเข้ามาในเมืองข้างในอีกแล้วช่วยด้วยโอ้ โอ้มีคนมากมายที่จะต้องตายเยอะแยะเลย นักสำรวจนักสำรวจอยู่ไหนช่วยด้วยใครก็ได้ไททันมันกำลังจะมาแดกกูแล้ว ในที่สุดกูก็เจอสักทีคุณครับมีไททันห่างจากตรงนี้ไป50 เมตรครับมันอยู่หลังตึกฝั่งนู้นนะครับช่วยด้วยนะครับมันแดกเพื่อนผมไปหมดแล้ว รีบช่วยผมทีแล้วคุณแล้วคุณชื่ออะไรดีครับ
ชื่อของฉันน่ะเหรอ ฉันชื่อว่า เอเลน
โอ้โหมีเรื่องหน้าสีหน้าขวานขนาดนี้มึงยังมาเก๊กรออีกนะโอ้โหรีบไปเถอะ
ได้
โอ้โหไปเลยสู้เขาพี่ชนกูไอสัตว์
แล้วกินเนื้อมนุษย์อร่อยจังเลย
จรบนวุ่นวาย อย่าให้มันจับพวกเราแดกโอ้เมื่อไรนักสำรวจจะมาช่วยเราเนี่ยเฮ้ยทุกคนนักสำรวจมาช่วยเราแล้วทุกคนเอา
เย่เย่ไปเร็วไปเร็ว เย่มาสู้กับฉันหน่อยนี่เนี่ยหยุดแดกประชาชนของพวกฉันได้แล้ว ไอ้พวกไททันบ้า เก่งเรื่องถือดาบระวังคอเราด้วย ร้องอะไรนักหนาเนี่ยเฮ้ยนี่แน่นี่แน่เฮ้ยพวกเลวเฮ้ยกินแม่ฉันนี่แน่นี่แน่มังอาจมากินแม่ฉันเรียบร้อย เดินไปไหนของมึงวะเนี่ย คนเดียวกูเก็บไป5ตัวเลยเหรอวะเนี่ย สุดยอดเว้ย วันนี้ครับในช่องสเต็ปโบนะครับก็กลับไปเกมTABS กันเลยฮะเกมตัวอ่อนเนี่ยผมชอบเรียกนะครับซึ่งก็บอกเลยวันนี้เรามาเล่น mod ตัวละครเอเรนนะฮะไม่ใช่การสร้างตัวนะครับแต่เป็น mod นะฮะซึ่งก็บอกเลยว่าเป็นตัวอะไรที่โคตรเท่เลยว่ะนะครับโคตรเข้าอ่ะดูดิการแต่งตัวนะครับนะผ้าคลุมโอ้โหตอนนี้เป็นนักสำรวจแล้วนะฮะซึ่งก็บอกเลยว่าโอ้โหตะกี้ตาม story คือฆ่ามาโคตรเก่งนะครับฆ่า5ตัวนะครับนะไททันไม่รู้ว่าในการ์ตูนทำได้ขนาดนี้หรือเปล่าแต่ในเกมนะครับโคตรสุดนะฮะเดี๋ยวเรานี้เราจะมาเล่นเอเรนกันนะครับมาแล้วมาดูกันนะครับว่ามันจะสามารถสู้ตัวอะไรได้บ้างในเกม TABS นะฮะไป เอาละครับสำหรับตอนแรกที่เอเรนจะต้องมาเจอนะครับนั่นก็คือพวกใจแอนนะครับนะจะเอาใจแอนมาให้หมดดูก่อนนะครับนะเพราะว่าใจแอนก็เปรียบเทียบได้เหมือนพวกไททันแหละนะครับนะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับสู้กับพวกอเวนเจอร์ใจแอนลุยเอเรนหวังจะได้ตุยตูดนายในห้องน้ำเชยเจ้าโอ้โหเอาดิโอ้โหมาปิวนะ มาโอ้โหเอเรนยิงได้เรื่อยๆเลยว่ะนะครับนะไอ้ที่ยิงเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะผมลืมนะไอ้เครื่องยิงสามมิติเนี่ยประจับปาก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 นี่สับหลังสับหลังเฮ้ยโคตรเท่โอ้จัดหมดเลยแป๊บเดียว โอ้โห ผมว่าตัวนี้แม่งเท่จริงว่ะถ้าติดอันดับเนี่ยผมให้เป็นที่หนึ่งเลยเนี่ยผมว่า เอาละครับต่อมาเอเรนนะครับก็ต้องมาเจอกับนี่รอนเล็กเคนโอ้โหซึ่งคราวนี้กูบอกเลยกูไม่ใช่ไททันนะเว้ยจะมาตีกูเนี่ยแต่กูเป็นนักรบที่ตัวใหญ่แค่นั้นแหละนี่สู้กันนะครับ รู้สึกว่าเอเรนนี่ตีแรงมากเฮ้ย เดี๋ยวก่อน เฮ้ยแป๊บเดียวเฮ้ยตัวตีระยะใกล้ตีแรงขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยเอเรนแม่งเทพว่ะ เฮ้ยผมไม่คิดว่ามันจะตีเก่งขนาดนี้นะเนี่ย นะครับผมก็นึกว่ามันฆ่าได้เฉพาะแบบว่าไททันตัวเก่งๆแต่คือไอเดียคือแบบเดี๋ยวก่อนมันเอ้ยเดี๋ยวก่อนหลอดคือโคตรอึดเลยนะ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอเรนสงสัยอาจจะได้ติดแล้วว่ะนะครับ อ่ะเอาละครับต่อมาลองไม่เอาใจแอนดูนี้จะเป็นยังไงนะครับเอาพี่โตมานะครับดูซินะครับว่าเฮ้ยตะกี้มันฆ่าหลอดแป๊บเดียวเองเลยนะครับนับยังไม่ถึง5วิแม่งตายแล้วหลอดดูดิเฮ้ยมันยิงอะไรวะเนี่ยมันยิงอะไรวะเนี่ยโอ้โหเครื่องยิงสลิง3มิตินะครับนะ <laughs> ยิงไปไหนวะโอ้โหตอนนี้โดนอัดนะครับนะมันอึดไหมวะผมอยากรู้ว่ะตะกี้มันชนะหลอดแบบโอ้โหดูดิดูดิโอ้พี่โตรุมเย่เย่เย่โอ้โหสงสัยนะครับสู้ยากมากเลยนะครับนะสำหรับสู้กันเป็นฝูงเพราะว่าในการสู้ของพวกนักสำรวจเนี่ยส่วนมากจะฆ่าพวกไททันตัวเดียวๆตัวใหญ่ๆนะครับมันไม่ได้ถูกฝึกมาให้สู้แบบระยะประชิดแบบหลายๆคนอย่างนี้หรือเปล่านะฮะไม่มั่นใจแต่ก็บอกเลยว่าก็เก่งอยู่ดีว่ะนะครับนี่ยิงสลิงฟิวโอ้โหโคตรเท่ตัวเนี้ยผมโคตรชอบเลย อ่ะเอาละครับต่อมาลองให้เอเรนเจอกับรถถังดูนะครับรถถังยิงไป พวกเรายิงเข้าไปมามันจะรับได้ไหมเนี่ยตูมโอ้โหรอยนะครับ เอาไม่เป็นไร มาแล้วนี่โอ้โหดึงสลิงครับปักปักปักโอ้โหฟัดโคตรแรงเฮ้ยอย่าโอ้โหแม่งเกินจริงนะครับนะ mod ตัวนี้โหดเกินจริงนะครับนะโอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่งดาบครั้งเดียวแม่งฟันรถถังพังได้ด้วยนะครับโอ้โหเจ๋งว่ะผมชอบตัวนี้ว่ะดูแบบว่าเป็นแบบว่ามาจากอนิเมะ Attack on Titan เนาะแต่พอมาอยู่ใน TABS แม่งตีโคตรแรงเลยนะครับโอ้โหแล้วก็ดึงสลิงโคตรเท่ด้วยนะฮะ เอาละต่อมามาเจอกับนักมวยดูนะครับนักมวยซุปเปอร์นักมวยนะครับซึ่งว่าต่อยแรงต่อยเร็วนะครับมาดูกันโดนจิ้มไปฟึบนี่ดึงมาปัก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 เฮ้ย แป๊บเดียวตาย เดี๋ยวก่อน เฮ้ยนี่ซุปเปอร์นักมวยนะเฟย เฮ้ย ปัดโธเจ๋งว่ะ ต่อมามาเจอกับนักรบม้านะครับนะของพวกเกม TABS มาดูซิ3ตัวรุมหนึ่งนะครับเอเรนมาแล้วมึงจะได้ตุยตูดได้ในห้องน้ำเชยเฮ้ยไอ้นี่มันขี่ม้ามันก็เราฟิวยิงไปเลยครับพึ่งดึงจุบจุบจุบโอ้โหสลิงยะยะโอ้โหดูดิควบไปควบไปเอา ตายอะไรเอาทีนี้สึกตายโคตรเร็วเอาอะไรวะเดี๋ยวก่อนตายอะไรเนี่ย อ่ะขอใหม่ขอใหม่ตะกี้ดูไม่ทันนะครับมันตายอะไรปุ๊บโดนดึงไปฟาบฟาบฟาบเอเรนนะครับนะแสดงว่ามันไม่ได้อึดนะตะกี้มันตายไปหนึ่งครั้งละเฮ้ยแต่ครั้งนี้ดูดิ ตายนะครับนะอ๋อมันไม่ได้อึดนะครับก็ดูสมจริงแหละก็ดูสมจริงแหละสงสัยนะครับที่มันฟันได้ damage แรงๆเนี่ยเขาอยากปรับให้เราแบบว่านึกภาพเป็นแบบว่ามันสับหลังคออะไรอย่างงี้มั้งครับนะ แต่จะเป็นเพราะว่า TABS มันทำอย่างนั้นไม่ได้ไงแต่เขาอยากให้ damage แรงๆเพราะว่าอยากให้ท่านผู้ชมคิดว่าแบบ มันสับหลังคอไงแต่ในเกมมันทำไม่ได้ไง ก็เลยเป็นแบบว่าทำให้มัน damage แรงแต่ตัวมันเนี่ยก็ ตามปกติเลยนะคะนะก็ไม่ได้อึดนะครับ เอาครับต่อมาลองเจอจอมโจรขี้บาปดูนะครับนะดูสินะครับจอมโจรขี้บาปพุ่งฟันมาร่วงไปนะครับนะเอเรนเยอะโอ้มันเร็วจังเลย โอ้โหผมว่ามันแพ้ว่ะผมว่าเอเรนแพ้ว่ะเรียบร้อยนะครับนะเอ้ยยังไม่ตายเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอเรนชนะเดี๋ยวก่อน <laughs> โคตรบ้าเลยเนี่ยเดี๋ยวก่อนผมไม่คิดว่ามันจะชนะนะ เดี๋ยวก่อนมา3ตัวตะกี้แพ้นะครับ แต่ เดี๋ยว <laughs> เจ้าโจรขี้บาปชนะ เอาแหละผมว่าไอ้นี่อยู่ในติดอันดับ unit ขั้นสูงแน่ๆเลยว่ะนะครับเป็นไปได้เลยนะฮะ เอาละครับตัวต่อมาก็คือยักษ์ของเผ่านางฟ้านะครับซึ่งหลายคนก็อาจจะอยากให้ผมลองดูนะครับนะมาดูกันนะครับยักษ์ใจแอนตอนนี้คือของเผ่านางฟ้าคืออึดที่สุดแล้วนะครับในเกมตอนนี้นะที่เป็นใจแอนนะครับนี่โอ้โหสู้กับเอเรนเอเรนบอกเอาเลยเข้าทางพอดีนี่โอ้โหดึงไปครับใช้นี่เนี่ยสลิงไม่มีการหมดด้วยนะครับผมบอกเลย step นี้นี่โดนต่อยไปนะครับนะโดนต่อยไปนะครับขอดูเลือดหน่อยเลยดิเฮ้ยรถโคตรโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะครับนะผมเอา unit หลายๆตัวเนี่ยขั้นสูงอะรุมมันยังไม่ตายเลยนะครับมันคือเลือดยังไม่ลดเร็วขนาดนี้แต่ สำหรับเอเรนคือโอ้โหแสดงว่า damage มันแรงมากเลยนะครับนะ damage มันแรงมากดูดินะครับแล้วเลือดเอเรนเป็นไงบ้างเนี่ยโอ้เอเรนก็นี่ครับเป็นปกตินะครับนะเป็น unit ที่แบบ เลือดประมาณอยู่ในเกณฑ์ unit พวกขั้นต่ำด้วยซ้ำนะฮะแต่ก็คือมันฟันแรงดูดิตายแล้วนะครับเฮ้ยแต่มันฟันโคตรแรงเลยเอเลนนะครับนะสงสัยนี่แหละอย่างที่บอกนะครับ สงสัยคนสร้างเนี่ยเขาอยากให้เรามโนว่าเนี่ยมันกำลังสับหลังคออยู่ก็เลยแรงมากนะฮะประมาณนี้ เอาละครับต่อมาเอเรนนะครับมาไม่จับแล้วไททันจับหมาป่าดีกว่าหมาป่าบอกจะมาจับฉันเหรอเดี๋ยวมาดูกันนี่เอาละเว้ยมาล้มอีกแล้วนะครับถ้ามาเอิดกว่านี้น่าจะแหลมนี่เนี่ยโอ้โห มาสู้กันมาสู้กันโอ้ยมันทำให้เอเรนกลัวเว้ยเอเรนบอกฉันไม่เคยกลัวมึงรู้จักไหมเดี๋ยวกูจะได้เป็นไกทันอุ้ยทีเดียวไปหวันเลย <laughs> ทีเดียวหมาป่ากูไปหวันเลยนะครับไม่ได้ unit ที่ตีแรงนะฮะ เอาละครับจะเป็นยังไงครับถ้ามันเจอกับซาสึเกะนะครับโอ้เอาซิ ยิงไปบิ่งปัดได้นะครับซาสึเกะฟ้าผ่าไปตู้มนะครับไม่โดนนะครับนี่อุ้ย ชนะซาสึเกะ ชนะซาสึเกะท่านผู้ชมเดี๋ยวต้องลองอีกทีนึงนะครับนะเพื่อความชัวร์ เอาละมา ตุ่มปัดไปนะครับซาสึเกะนี่ฟ้าผ่าไปไม่โดนนะครับนะเอาละยังขี่ม้าอยู่นี่เฮ้ยหมาร่วงแล้วนี่เจอกันระยะประชิดปับไปปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บปิ๊บปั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 ๊บโอ้โหโดนนะครับนะโอ้โหหนึ่งเท่าแล้วนะครับนะ เอาละมานะครับผมเห็นแล้วนะมันค่อนข้างสูสีนะครับสองคู่นี้นี่เนี่ยถ้าซาสึเกะไม่มีปักษานะผมบอกเลยโอ้โห เอเลนคงชนะนะครับนะแต่ซาสึเกะมีปักษาไงประเด็นนะฮะชนะได้ เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับนารูโตะนะครับซึ่งก็บอกเลยว่าเป็น unit ขั้นสูงระดับ3นะครับนะแต่ครั้งนั้นคลิปที่แล้วมันก็พูดระดับ2นี่ข่อยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกพูดผิดพูดผิดพูดไปกันบ้างไม่เป็นไรนี่แน่เอาสิปัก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 โอ้โหโดนนะครับมาโอ้โหโดนต่อยอีกทีดึงตายเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเอเรนนะครับจะสามารถสู้กองทัพไททัน10ตัวได้หรือเปล่านะครับตาม story คือฆ่าไปได้5ตัวเนาะแต่คราวนี้เพิ่มมาอีกนะเท่าหนึ่งดูซิเนี่ยนี่ฟันไปฟันไปเอเรนฟันแรงมากนะครับผมบอกก่อนนะฮะดูดิดูดินี่ยิงเข้าไปนะครับจะสับคอลูกเดียวนะครับเอเรนนี่เด้นี่เด้มาโอ้โหดูมันฟัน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 พระเจ้าช่วย อยากกินดูแค่อยากกินมนุษย์เพื่อความอยู่รอดโอ้แต่ฉันไม่กินก็ได้เนาะฉันก็เป็นอมตะอ้าว ตายนะครับไอ้นั่นแม่งโง่เดินตกน้ำตาย <laughs> นี่แหละครับความของเป็นไททัน คราวนี้มา20ตัวเลยเหรอได้ฉันไหวเอาละครับคราวนี้20นะครับโอ้เพิ่มอีกเท่าหนึ่งของ10นะครับนะเอาสิโอ้โหหมาแม่งกระเด็นมาออกมาอีกแล้วนะครับนะแต่ก็บอกเลยถ้ามาอึดกว่านี้น่าจะเจ๋งน่าดูนะครับโอ้โหตอนนี้ <laughs> ไททันแม่งรุมกระหน่ำรุมมันรุมประชาทันมันโอ้โห เอเรนบอกหวังจะได้ตุยตูดนายในห้องน้ำชายยาราไนกาไม่ใช่ละนะครับนี่แหละนี่แหละนี่แหละโอ้โห20ตัวเดี๋ยวก่อนนะบอกอย่าบอกนะว่าตายหมดนะครับไททันมันก็ต่อยไม่ค่อยแม่นด้วยไงประเด็นนะครับนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะว่าแค่ไททันนะบางตัวพวกใจแอนเนี่ยก็ต่อยไม่แม่นอยู่แล้วนะครับนี่เอาดินี่ยิงไปยิงไปสลิงสลิงสามมิติสลิงสามมิติสลิงสามมิตินี่สับไปแห่เรียบร้อยโอ้โหตัวเดียว20ตัวฆ่าได้หมดเว้ยนะครับในเรื่องจริงคือมึงตายแล้วอะ <laughs> ในเรื่องจริงคือมึงต้องตายได้แล้วอะ ถ้า20ตัวเนี่ยมึงต้องแปลงร่างแล้วแหละนะครับในเอเลนนะฮะมึงต้องแปลงร่างแล้วแหละนะถึงจะสู้กับ20ตัวได้เนี่ยคือนะครับโอ้โหแต่10ตัวดิ20ตัวเนี่ยคือมึงฆ่าได้ด้วยแบบมึงต้องไม่ต้องกลายร่างเลยนะครับนะโอ้โหใช้แค่สลิงกับดาบนะครับความสามารถอีกนิดหน่อยนะฮะสู้ ชนะเลย เอาละครับตอนนี้ต้องมาเจอกับไททัน50ตัวนะครับโอ้โหคราวนี้โคตรซุปเปอร์โกงเลยนะครับ20ตัวเนี่ย10ตัวก็ถือว่าโกงแล้ว20ตัวก็ถือว่าโคตรโกงเลย50ตัวเนี่ยคือแบบโอ้โห <laughs> หมากระเด็นมาออกแล้วนะครับตามเคยไททัน อาจจะเป็นเพราะว่าไททันนี่ต่อยกันไม่โดนมากกว่านะครับนะถ้าโดนเอเลนเอเลนก็น่าจะเลือดลดมากพอสมควรนะครับเพราะว่าเอเลนเนี่ยก็เหมือน unit ขั้นต่ำเลือดเหมือน unit ขั้นต่ำธรรมดานะฮะ นะครับก็ไม่ได้เยอะมากนะครับนี่มันยิ่งรวมกันเป็นอย่างเงี้ยผมว่ามันยิ่งฆ่าเอเลนยากนะครับเอเลนนี่บอกเลยว่าเข้าทางนะฮะอยู่กันจุ่มๆอย่างนี้แหละกูยิ่งฟันง่ายนี่50ตัวนะครับตอนนี้โอ้โหดูดิพวกมันต่อยหัวกันเองแล้วดูมัน เราอยากกินนะครับไททันนะครับมันเคยตบกันเองไหมในการ์ตูนมันตบกันเองเพื่อแย่งคนไหมน่าจะเคยนะไททันเคยไหมครับแบบว่าโอ้มันเห็นมนุษย์เนาะมันก็จะกินเนาะมันก็แย่งกันน่าจะมีนะเนาะนะครับเหมือนในนี้เลยนะครับมันกำลังจะแย่งกินตัวคนคนเดียว ฉันอยากกินเนื้อ เดี๋ยวเอเลนก็ให้มึงเข้ามาเลยกูอยู่ข้างในกูจะสับแม่งให้แหลกนะครับนะจังหวะนี้ไม่ต้องแปลงร่างแล้วเฮ้ย ตายนะครับนะ50ตัวก็นึกว่าชนะแต่มันเกือบชนะแล้วแหละผมว่าดูทรงเนี่ยนะครับเหลือรอดอีกไม่กี่ตัวเนี่ยดูดินอกนั้นก็ตายหมดแล้วเหลือประมาณสัก10กว่าตัวได้นะครับสรุปเฉลี่ยนะครับนะเฉลี่ยแบบคร่าวๆนะผมคิดว่า ตัวหนึ่งเนี่ยฆ่าได้ประมาณ30ปลายๆอ่ะเกือบ40อ่ะนะครับเพราะว่าอันนี้ มองจากคร่าวๆแล้วก็จะเหลือประมาณแค่10ตัวเองนะฮะนอกนั้นก็ตายหมดแล้วนะฮะดูดิโอ้โห เอาละครับต่อมาเอเรนก็ต้องมาทดสอบฝีมือกับนักสำรวจอีกคนนะครับนะซึ่งท้าชิงว่าใครจะเป็นที่หนึ่งในวงการ Attack on Titan นะครับมา ในการเป็นนี่ผู้สำรวจอันดับหนึ่งคนที่เก่งที่สุดนี่โอ้โหเอเรนว่ะนะครับตะกี้เห็นไหมฉากตะกี้ก้มหลบฟันปุ้งตาย โคตรเจ๋งนะครับนะ โอ้โห นี่มาเอามาข้างมาข้างมาข้างโอ้โอ้ลูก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 นิ่งๆไว้ลูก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 นะครับนะคนที่จะขี่ม้าได้เนี่ยมันต้องอันนั้นอ่ะเหมือนคาร์บอยอ่ะไอเครื่องเล่นอ่ะเหมือนนั่งอยู่บนกระทิงอ่ะนะครับนะต้องควบคุมดีๆนะครับนะม้าในเกม TABS เนี่ย <laughs> พอม้าแม่งกระโดดไปมามันทำให้คนขี่มันตกได้แล้วเนี่ย เอาละครับสุดท้ายแล้วนะครับนะพวกนักสำรวจนะครับคิดเห็นไม่ตรงกันเลยการเกิดการปะทะเกิดขึ้นโอ้โหสงครามการสู้ระหว่างโอ้โหสลิงสามมิติมันจะปากแปรปาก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 พวกเอเรนนะครับอยู่ด้านขวานะครับนะส่วนพวกผู้พันตาดำนะครับนะอยู่ด้านซ้ายนะครับนะซึ่งผมไม่รู้ผมพูดถูกหรือเปล่านะครับผมฟัง spoil มาแค่10 นาทีเองนะฮะ จำแบบว่า detail อะไรหาอะไรไม่ได้เลยนะครับพูดไปตามที่ตัวเองได้ยินมาเนี่ยนี่โอ้โห1-1 1-1นะครับระหว่างผู้พันกับเอเรนมาสู้กันหน่อยเฮ้ยอย่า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 โอ้โหนี่โอ้โหเรียบร้อยว่ะ เอเรนแพ้ว่ะโอ้โหโดน <laughs> โดนปัก โอ้ แกจะมาสู้เลยฉันได้เฮ้ยไก่ล่างเราเอเรนจังหวะนี้แหละตู้ เนาะถ้าจางได้ดีๆเนาะ นะครับนะโอเคสำหรับวันนี้ในการเล่นเอเรนก็ต้องจบกันไปเท่านี้แหละครับนะถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผมสร้างไททัน60 เมตรหรือว่าตัวอะไรใน Attack on Titan บอกใต้ล่างนะครับนะแล้วก็กดไลค์ในคอมเมนต์นั้นเยอะๆแบบว่า ช่วยกันกดไลค์คอมเมนต์ที่น่าสนใจอ่ะนั่นแหละเดี๋ยวพี่จะเล่นตัวคอมเมนต์นั่นแหละนะฮะ นะครับนะเดี๋ยวผมจะสร้างเอานะครับเป็นแบบ beta อาจจะไม่ได้มีอะไรอย่างนี้แบบ อลังการอย่างนี้นะฮะโอเคนะสำหรับวันนี้พอนี้แหละบาย
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบ และถ้าผมพูดอะไรผิดหรือพูดคำหยาบมากเกินไป ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ และที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ